ดาวย้ายมาแล้ววันที่ 27 กรกฎาคมนี้นะครับ2ดาวย้ายดาวอังคารและดาวศุกร์บอกเลยว่ามี 4 ราศีปังเฮงจริงๆครับฟังดีๆนะฮะวันนี้อาจารย์แบงค์มีคำตอบให้คุณแน่นอนต้องบอกเลยว่า2ราศีแรกนะครับที่ดาวอังคารย้ายนะครับได้แก่ชาวราศีกันกับชาวราศีมีนแต่ชาวราศีกันกับมีนเนี่ยเรื่องงานจะโดดเด่นมากๆเลยครับทั้ง2ราศีเลยคือมีโอกาสได้งานใหญ่งานยักษ์มีงานเฉพาะด้านเฉพาะทางนะครับมีงานกลุ่มนะครับที่คุณจะได้มีโปรเจกต์ใหญ่เข้ามาแน่นอนนี่คือเรื่องที่ดีมากนะครับสำหรับ2ราศีนี้และอีก2ราศีนี้สุดโคตรเฮงครับเพราะว่าดาวศุกร์ย้ายเข้ามาในตำแหน่งของชาวราศีเมถุนกับชาวราศีธนูอันนี้บอกเลยว่าเฮงสุดๆในเรื่องของความรักการงานปากพารวยมีเสน่ห์ค้าขายอะไรก็ได้จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง2ราศีนี้โดดเด่นมากๆนะครับโดยเฉพาะชาวราศีเมถุนความรักจะดีความรักที่ไม่ดียังไม่เจอคู่จะได้เจอนี้รับประกันแน่นอนนะครับ4ราศีนี้ดวงเฮงหลังดาวย้ายวันที่27นี้แน่นอนแล้วคุณล่ะอยากเฮงหรือเปล่าพิมพ์เฮงกันเลยนะครับเจอใหม่คลิปหน้ากับอาจารย์แบงค์คีดวงครับ